ฮัลโหลสวัสดีนะคะลูกค้านะคะ มาวันนี้ลูกค้าทุกๆท่านน่าจะรอให้นิชาจัดโปรนะใช่ไหมคะเรามาจัดโปรไม่เครื่องกันนะคะวันนี้นิชาได้อยู่ร้านละ จริงๆแล้วไม่ได้พักเลยนะคะนี่ ลูกน้องไปรื้อศาลาอยู่ที่ นครนายกนะคะ20 วันนั่นแหละค่ะกว่าจะเสร็จ นะคะ ไหนๆก็ได้อยู่ร้านแล้วเรามาจัดโปรกันนะคะลูกค้านะคะ มา เรามาเริ่มต้นที่หน้า4กันเลยนะคะลูกค้านะ หน้า4ตรงนี้นะคะ ตรงนี้จะมีอยู่ที่28นะคะลูกค้า28ตัวนะคะ นี่ความหนาก็ตั้งแต่4เซนนะคะ4เซน3เซนอย่างเงี้ยนะคะลูกค้าเนาะ บางทีก็อาจจะบางนิ้วนึงอะไรอย่างนี้คือนิชาจะขายถูกไปเนาะ ความยาวก็ ถึง12ศอกกันเลยนะคะคือ6เมตรนะคะลูกค้านะ ตรงนี้28ตัว ทั้งหมดมี198ศอกนะคะลูกค้าเนาะ198ศอกนี่นิชาเหมาไปเลยนะคะ28ตัวนี่คือ 6,000 บาทนะคะลูกค้า 6,000 บาทเท่ากับ ศอกละ30บาทเนาะลูกค้าเนาะศอกละ30บาทคือถูกมากๆนะคะลูกค้านะอันนี้หน้าสี่นะคะมาหน้าสี่อีกรอบนึงเนาะ อันนี้จะเป็นหน้าสี่ตรงนี้นะคะลูกค้าเนาะ ตรงนี้จะมีทั้งมะค่าแดงประดู่นี่นะคะเห็นไหมคะมะค่าเห็นไหมคะนี่นี่ นี่ มีทั้งมะค่าแล้วก็กระพี้เขาควายด้วยนะคะลูกค้านี่ ไม้ดีๆทั้งนั้นเลยนะคะ กระพี้เขาควายมะค่าแล้วก็เต็งนะคะ อันนี้จะเป็นหน้าห้านะคะนี่ชาขายเหมาไปเลยเนาะมีหน้าห้าหนา2นิ้วด้วยนะคะ หนา2นิ้วยาว8ศอกซะด้วยนะคะสำหรับตรงนี้เนาะ ท่านใดได้ไปก็ถือว่าคุ้มนะคะลูกค้าเนาะ ตรงนี้นิชาเหมาไปเลยนะคะ50ตัวนะคะ50ตัวของเรา เหมาไป 8,000 นะคะลูกค้านี่ตรงนี้ 8,000 เนาะ ตกศอกละ30โอ้โห ศอกละ30หาไม่ได้นะลูกค้า ไม้ดีประมาณเนี้ยมะค่าประดู่แล้วก็พีเขาควายด้วยนะคะ ส่วนมากจะเป็นเต็งเนาะแล้วก็กระพี้เขาควายเห็นไหมคะนี่ นะคะ ไม้ดีๆเลยนะคะนิชาเหมาไป 8,000 นะคะสำหรับตรงนี้เนาะแต่ถ้าลูกค้าท่านใดเหมา หน้าสี่หมดก็คือทั้งสองตรง คือตรงนี้นะคะ28ตัวแล้วก็ ตรงนี้คือ50ตัวนะคะลูกค้านะถ้าท่านใดเหมานิชาคิดราคาพิเศษอีก เอาแค่10,000เดียวนะคะลูกค้า จัดโปรเหมาหน้าสี่10,000เดียวนะคะ10,000เดียวทั้งหมดก็จะได้อยู่ที่78ตัวนะคะรวมแล้ว78ตัวนะคะลูกค้า2ตรงเนาะ ต่อมา นิชาจะพูดไวหน่อยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเกินเวลาเนาะเกินเวลาแล้วมันจะส่งยากอ่ะต่อมาจะเป็นหน้า5นะคะลูกค้าเนาะหน้า5ตรงนี้จะอยู่ที่24ตัวนะคะลูกค้านะคะ24ตัวความยาวก็มีตั้งแต่4ถึง8ศอกนะคะลูกค้าเนาะ นิชาเหมาไปเลยนะคะ 4,500 นะคะลูกค้าเนาะ ตรงนี้จะอยู่ที่ 4,500 นะคะ ก็จะตกอยู่ที่ศอกละ35 บาทนะคะหน้าห้าโว้ย หน้าห้าไม้รวมเนื้อแข็งนะคะ ลูกค้าศอกละ35 บาท ลูกค้าไม่สามารถไปซื้อได้ เอาแค่ว่าในประเทศไทยนี่ดีกว่า นะ เอางี้เลย คือแทบจะไม่มีแล้วค่ะลูกค้าเนาะนิชาจะขายแบบเหมาไปเนาะต่อมาเป็นตรงที่2นะคะ อันนี้ตรงที่1เนาะ24ตัว นะคะ ต่อมาจะเป็นคือศอกละ35หมดอะค่ะลูกค้านะ แล้วก็ตรงที่2ก็ จะมีอยู่ทั้งหมด45ตัวนะคะ ลูกค้านะ45ตัวความยาวโอ้โหตั้งแต่ถึง13ศอกกันเลยนะคะ ลูกค้า6ศอก4ศอกถึง13ศอกนะคะ ตรงนี้เหมากันไปเลย 9,000 นะคะ ลูกค้าเนาะ 9,000 ก็เท่ากับศอกละ35 บาทนั่นแหละค่ะลูกค้านะ 9,000 มี280ศอกค่ะลูกค้าเนาะเดี๋ยวส่วนรายการเดี๋ยวนิชาจะลงไปตามนั้นนะคะ ต่อมาก็จะเป็นตรงที่3นะคะ ลูกค้า ตรงที่3จะมีอยู่27ตัวนะคะ ลูกค้านะคะ27ตัวอ่ะนำเสนอไปเลย 5,500 นะคะสำหรับตรงที่3นะคะ 5,500 นะคะ ต่อมาก็จะเป็นตรงที่4นะคะ ลูกค้านี่ตรงที่4ของเรามี29ตัวนะคะ ลูกค้านะคะ ตรงที่4มี29ตัว มีทั้งมะค่าโอ้โห แดงเดิงผสมกันหมดนะคะ เป็นไม้รวมเนื้อแข็งนะคะ29ตัวนะคะ ตรงนี้ 7,000 นะคะ ลูกค้านะ ตรงนี้ 7,000 นะคะ แต่ ถ้าลูกค้าท่านใดเหมา หมายความว่าเหมาไม้เครื่องไปเยอะๆอะค่ะ เหมาชุดไหนก็ได้ที่นิชาพูดอะ เหมาเยอะอะไรเงี้ยนิชาจะแถมตรงนี้เลยนะคะ ตรงนี้12ตัวนะคะ หน้า6หน้า7หน้า5เนี่ยนะคะ หน้า4เนี่ยสวยๆเนี่ย แถมให้เลยนะคะ จะดูว่าลูกค้าท่านไหนซื้อเยอะที่สุดนิชาก็จะแถมตรงนั้นนะคะ ต่อมา เอาเป็นไม้แปรก่อนแล้วกันนะคะ ลูกค้าไม้แปรไม้รวมนะคะ หน้า3นะคะ ลูกค้านะ มีทั้งหมด อยู่ที่91ตัวนะคะ ลูกค้าสำหรับ ชุดนี้นะคะ91ตัวจัดโบไปเลย 9,000 บาทนะคะ 9,000 บาทตกศอกละ15 บาทลูกค้าหาไม่ได้หรอกนะคะ ไม้แปรไม้รวม เนื้อแข็งศอกละ15 บาทเนาะลูกค้าเนาะหาไม่ได้จริงๆต่อมาจะเป็นไม้ยางนะคะ ลูกค้านะ ไม้ยางสำหรับท่านใดที่ว่า ไม่อยากจะต้องแบบ หมดเงินไปเยอะๆก็เอาไม้ยางนะคะเพราะจะถูกที่สุดนิชาเหมาไปตรงนี้ มี35ตัวเนาะ เหมากันไปเลย 6,000 นะคะ ลูกค้า 6,000 ตกศอกละ25 บาทลูกค้าไม้ยางเนาะเอาไปเลยนะคะต่อมา ไม้ดูนะคะ ดูแดงนะคะเต็งนะคะ มีตั้งแต่หน้า8หน้า7นะคะ หน้า8หน้า7สำหรับตรงนี้นะคะ มีทั้งหมด50ตัวนะคะ ลูกค้านะตรงนี้เอาจริงๆ คือตั้งแต่หน้า7หน้า8เนี่ย ราคาเขาจะอยู่ที่ 25,000 อยู่แล้วนะคะ ลูกค้า หน้า7หน้า8มะค่าแดงพวกเนี้ย เนี่ยเฉพาะเนี่ย 25,000 ละเอาจริงๆ ทั้งตรงเนี่ยนิชาเหมาแค่ 20,000 นะคะ ทั้งตรงเนี่ย 20,000 สำหรับเท่ากับ หน้า6หน้า5อะไรอย่างเงี้ยเหมือนกับแทบจะนี่ลูกค้าแทบจะได้ฟรีไปเลยนะคะ ลูกค้า ตรงนี้อยากนำเสนอเลยถูกมาก บอกเลยไม่ดีที่สุดและถูกที่สุดนะคะ ตรงนี้มีทั้งหมด50ตัวนิชาเหมาไปเลย 20,000 นะคะ ลูกค้านี่หน้า8นะคะ หน้า7หน้า8เยอะมากๆเลย นะคะ นี่เห็นไหมคะมีตั้งแต่มีถึงหน้า9ด้วยนะคะ ส่วนรายการเดี๋ยวนิชาจะลงไปให้ดูเนาะ โอเค จริงๆแล้วโอ้โหคุ้มมากๆ คุ้มมากๆนะคะสำหรับตรงนี้นะคะนำเสนอเลยว่าคุ้มมากต่อมาจะเป็น ตรงสุดท้ายละคือ ไม้เต็งนะคะ มีมะค่าก็มีนะคะ คือมีรวมทุกอย่างคือราคาไม้รวมเนื้อแข็งนะคะ ลูกค้านะคะ นี่มีตั้งแต่หน้า7นะคะ หนา2 นิ้วครึ่งด้วยนะคะ อันนี้นิชาจะเหมาตรงให้เลยนะคะ ลูกค้า ทั้งหมดตรงนี้จัดกันไปเลยนะคะ397ศอกนะคะ 15,000 นะคะ ลูกค้า50ตัวนะคะ ตรงนี้50ตัว อยู่ที่ 15,000 ก็ตกศอกละ37 บาทเองนะลูกค้า37 บาทนี่ โคตรโคตรของโคตรโคตรถูกนะคะ ลูกค้านะ ต่อมาถ้าลูกค้าสนใจล็อกไหนลูกค้า ก็ โทรมาจองกับนิชาได้นะคะ ลูกค้านะ 0640071199 นะคะ ลูกค้า เดี๋ยวรายการนิชาจะ เตรียมจัดนำเสนอไปนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะลูกค้า